สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ก็ฝั่งตรงนู้นเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ครับนี่ไอเซตันนะฮะ แล้วตรงนี้มีสกายวอล์คครับด้านนี้เป็นประตูน้ำนะครับ ไปทางด้านนู้นไปทางศาลพระพรหมเอราวัณครับ ตรงนี้มีห้างเปิดใหม่นะครับ The Market Bangkok นะ เดี๋ยวผมก็มาชมกันครับนั่งกินอยู่หน้าร้าน Burger King นะครับ เหมือนเขาจะทำตลาดที่เน้นนักท่องเที่ยวที่อยู่ในย่านมาช้อปปิ้งย่านแถวราชประสงค์เนี่ยครับ ก็เพราะมีภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษาอาหรับนะครับอยู่ในนี้ ครับเน้นตลาดนักท่องเที่ยวนะฮะ ก็มีหลายภาษานะครับ ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอาหรับ ไม่มีภาษาไทย <laughs> ก็จะมีร้านของกินของที่ระลึกเครื่องสำอางแฟชั่นร้านเด็กร้านอาหารร้านสปานะครับ ก็ตลาดนักท่องเที่ยวที่เดินย่านนี้ครับ เดินเข้ามาจากทางสกายวอล์กได้สะดวก ฝั่งตรงข้ามนั้นก็มีร้านสตาร์บัคครับ หลายอย่างแฟชั่นนี่เอาใจลูกค้าน่าจะเป็นลูกค้าจีนนะครับแบบนี้ แว่นตานี่ก็เป็นอีกอย่างที่เน้นตลาดลูกค้าต่างประเทศนะครับเพราะว่า บ้านเขาค่าตัดแพงบางอันก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็นี่มีเถ้าแก่น้อยแลนด์ด้วย ตรงนี้ยังโล่งๆอยู่นะ สวยดีครับตรงนี้ บันไดเลื่อนสวยดีนะผมชอบ ใช้สีโทนเทาชมพูด้วย โซนเสื้อผ้าครับ หลายอย่างเป็นชุดที่ น่าจะเป็นนักเที่ยวซื้อกลับไปใช้ที่บ้าน วงบล็อกนี่ก็ยังไม่เต็มนะฮะ โอ้มียีนมีอะไรต่ออะไรครับ นี่เป็นโซน อาหารของที่ระลึกโอ้นี่ของฝากนักท่องเที่ยวจีนนะฮะ ข้าวตังเจ้าสัว บูธโกแก่ครับ มีไอติมถั่วโกแก่ด้วย แล้วก็เถ้าแก่น้อยแลนด์นะ มะขาม โหนี่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวจีนเลย ไม่ใช่แค่เที่ยวจีนนะนักเที่ยวต่างประเทศที่จะมาซื้อมา หาของใช้บริการครับ นี่ครับมีมาสคอตโกแก่เถ้าแก่น้อย มาเจอกัน Blue Elephant ก็มีครับเป็นเครื่องปรุงหรูนะครับสำหรับอาหารไทย ขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ขึ้นมาอีกทางนึงนะครับ อันนี้ก็ของที่ระลึกเครื่องประดับนะ มีเครื่องสำอางมีอะไรเนี่ย อ๋อตรงนี้ชั้นนี้เป็นร้านอาหารครับ โอ้ชั้นนี้เป็นศูนย์รวมร้านอาหารนั่นเอง ตัวอักษรเอกมัย นี่ขายมะพร้าวครับเดอะโกโก้ มีซูชิมีอะไรต่ออะไรครับ พระรามเก้าไก่ย่างครับ บาร์บีคิวพลาซ่า แล้วก็โซนศูนย์อาหารด้านนู้นนะ ตรงนี้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยดีครับ มีข้าวซอยลำดวนฟ้าห้ามเชียงใหม่ด้วย นี่ข้าวมันไก่กวงเฮงตรงประตูน้ำฮะ ข้าวขาหมูจุฬาสามย่านการิมโรตีมัตตบะ จัดที่นั่งให้มีสไตล์ครับ คล้ายๆสไตล์ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารที่สิงคโปร์ หลายร้านก็ยังไม่ได้เปิดครับชิงคันเซ็นพบกันเดือนเมษายนติดป้าย นี่ฮั่วเซ่งฮงบอกว่ากำลังมาครับ coming soon ขึ้นมาอีกทีเป็นที่จอดรถนะครับแต่ตรงนู้นเนี่ย ผมมองจากอีกด้านเห็นเป็น ออฟฟิศเคอรี่อยู่นะครับด้านนู้นเป็นออฟฟิศเคอรี่คงอาจจะไว้ส่งของทั้งในประเทศแล้วก็ กลับบ้านเลยนะครับไปถึงกลับต่างประเทศ ตรงลานจอดรถนะครับดูยังเก็บรายละเอียดไม่เสร็จนะครับมีเสียงก่อสร้างอยู่ นู่นครับมีร้านเคอรี่อยู่ นะสีส้มๆ บ้านหญิง ขึ้นมาสูงสุดแล้วเดี๋ยวลงไปด้านล่างครับไปดูข้างล่างมีอะไร ข้าวซอยลำดวนฟ้า ข้าวซอยลำดวนฟ้าห้างเชียงใหม่นะครับ ที่ The Market ในกรุงเทพครับ เท่าไหร่ครับ70 บาท70 70ถ้าลูกชิ้นหมู70ครับข้าวซอยเนื้อ90ข้าวซอยรวม120มีขนมจีนน้ำเงี้ยวแกงโฮะลาบหมูคั่วไส้อั่วด้วย ชุดน้ำพริกหนุ่ม60เป็นถ้วยกระดาษครับจะทำเป็นชามตาไก่ใช้เงินสดครับไม่ต้องใช้บัตรหรือคูปอง มาชิมกันดูครับ ด้านล่างครับ ก็มีของกินมีร้านอะไรหลายๆร้านนะครับ ซีฟู้ด เซเว่นเส้นพิซซ่า เน้นขาย คนจีนครับ โดโมะคุงคาเฟ่ น่ารักมากครับ ร้านนั่งที่ร้านโดโมะคุงคาเฟ่ครับสตรอเบอรี่โซดา50 บาทตรงนู้นมีเสื้อที่ระลึกขายด้วยทำเป็นลายข้างฝาครับฟู้ดมาร์เก็ต นี้ร้านหลงโถครับหัวมังกรทำเป็นที่นั่งมีชั้นบนชั้นล่างครับแปลกดีเหมือนกัน มีบันไดขึ้นได้นะครับที่นั่ง มี After You ด้วยครับ ชาตามมือแล้วตรงด้านล่างก็มี Starbucks ครับ ฝั่งนู้นก็เป็น KFC ร้านรสนิยมอาหารไทย KFC มีลายไก่ของตัวเองครับ นี่ก็หน้าห้างนะครับชั้นล่าง ถ่ายเดือนมีนาคม 2562 2019 ครับห้างก็เพิ่งเปิดกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ